รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมแล้วค่ะ พร้อมให้ทุกท่านมารับความสุขใจในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์
โดยวันนี้นะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพ มีสาระธรรมที่น่าสนใจในหัวข้อ เพื่อความโชคดีของชีวิต มาชวนให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณา ไปติดตามกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ญาติโยม สาธุชน ทุกท่าน คำว่าโชคดี ที่เรา ทำบุญก็ขอพร พรพระ เพื่อ ให้สำเร็จสมปรารถนา พระท่านก็จะให้พร ในบทยถาวาริวหาที่เรากรวดน้ำ จะมีตอนหนึ่งบอกว่าอิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหังคิปปเมวะสมิชตุ ขอสิ่งที่ท่าน ต้องการปรารถนา จงพลันสำเร็จ สัพเพปุเรนตุสังกปา แผนการโครงการความฝันใดๆที่ วาดไว้ ก็ให้เต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ เต็มดวง มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วสารพัดนึก เพราะฉะนั้น เราปรารถนาอะไรแล้วมันก็ได้ 100% เต็ม เหมือนพระจันทร์เต็มดวงไม่ว้าวว้าวแหว่งแหว่ง เขาเรียกว่าคน โชคดีแล้วทำไมจึงโชคดี ถามว่าเพราะอะไร พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน นิยามความหมายของคำว่าโชคว่า สิ่งที่ให้ผล โดยคาดหมายได้ยาก เป็นผลดี ถ้าโชคดีก็คือ สิ่งที่ให้ผลดีกับชีวิต เช่นความสำเร็จ ความสุข แต่คาดหมายได้ยากว่า มันจะมาเมื่อไหร่หรือเพราะอะไร สิ่งที่เป็นโชคจึงคาดเดายาก ถ้า พูดให้แคบเข้ามา สิ่งที่ให้ผล ในศาสนาของเราเรียกว่าวิบาก วิบากหมายถึงผลของการกระทำคือกรรม กรรมที่เราทำมีทั้งดีที่เรียกว่าบุญ อย่างวันนี้ท่านทั้งหลายมาทำบุญ แล้วก็ความไม่ดีเรียกว่าบาป บุญและบาป ให้ผล ถ้าบุญให้ผล สมหวังที่เราตั้งใจ ตามเวลาที่เราต้องการ เราก็เรียกว่าโชคดี และก็คาดหมายได้ยาก เพราะไม่รู้เมื่อไรบุญจะตามมาทัน และโชคไม่ดีก็คือเราก็คาดหมายได้ยากว่าเมื่อไร บาปจะให้ผล อันนี้เป็น ความจริงของชีวิต ถ้าใครมานั่งคำนวณ ว่าเมื่อไรบุญจะให้ผล เมื่อไรบาปจะให้ผล บุญทำเมื่อไรถึงมาให้ผลเมื่อนั้น เขาบอกไม่ใช่วิสัยของพวกเรา ปุถุชน นั่นเป็นวิสัยของวิสัยคือความสามารถของพระพุทธเจ้า สำหรับพวกเรา การที่จะคาดว่าเมื่อไร บุญบาปที่เราทำนั้น ให้ผลเป็นอย่างไรเนี่ย ท่านเรียกว่าเป็นอจินไตย อจินไตยแปลว่า ไม่ควรคิด เพราะคิดก็ มันบอกไม่ได้พยากรณ์ไม่ได้ สิ่งที่เราคิดไม่ได้อย่างเช่น พระปัญญาของพระพุทธเจ้าเราคาดคิดไม่ถึง โอกาส กำหนดที่กรรมจะให้ผล ยากที่จะคาดคิด เพราะว่าเราทำเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ทั้งบุญทั้งบาปผสมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อบุญมาให้ผลเมื่อไรแล้วทำให้ เรามีความสุขเจริญรุ่งเรืองเราก็บอกโชคดี เสมือนหนึ่งว่าเราไม่ได้ทำอะไร บังเอิญไม่ใช่ ที่จริงคือบุญหรือกรรมดีที่เราทำต่างหาก ถึงเวลามันให้ผล ในช่วงนั้นๆ แต่เนื่องจากเราไม่รู้เมื่อไรบุญจะให้ผลก็จงหมั่นทำบุญให้มากเข้าไว้ สำหรับพวกเราปุถุชน ลูกศิษย์พุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ทำบุญเป็นนิจ แล้ววันหนึ่งสิ่งที่เราทำสะสมบุญที่สะสมมาแหละ จะนำสุขมาให้ สุโขปุญญสะอุจจโย ความดีที่ทำไว้ บุญที่ทำไว้ นำสุขมาให้สุขจะมาเมื่อไร เราบอกไม่ได้การที่บอกไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเหตุ คนที่ว่าโชคดีลัคกี้น่ะเขาทำบุญมาเยอะ เราก็ต้องทำบุญให้มากเข้าไว้ แต่ไม่ต้องไปนั่งคำนวณ ว่าทำวันนี้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถวายสังฆทานถังเดียวจะแหมจะล้างหนี้เป็นแสนเป็นล้าน มันค้ากำไรเกินควรนะ เพราะฉะนั้น ที่ เราบอกไม่ได้ เราก็ได้แต่พูดรวมๆว่า ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่หน่ายก็รัก บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย เราเห็นแต่ผลใช่ไหมล่ะ ทำไมมันยุ่งเหลือเกินตอนนี้ชีวิตเรา โชคไม่ดี แล้วก็สรุปแค่นั้น แต่จริงเหตุใด มันทำให้เกิดผลอันนี้ มันต้องมี แต่เราเรียกรวมๆว่าโชค เพราะ อย่างที่พจนานุกรมฉบับราชสถานบอกว่า เราไม่รู้เราคาดไม่ได้เราบอกไม่ถูก เราก็ยกผลประโยชน์ให้กับ สิ่งที่เราไม่รู้ แต่ในทางพุทธศาสนาเรากำหนดได้ ทำไมเรียกว่ากำหนดได้ เพราะ บุญกรรมเวลาจะให้ผลเนี่ย เรามาเกิดก็เพราะบุญเพราะกรรมเพราะบุญเพราะบาป เกิดแล้วจะเจริญหรือเสื่อมก็อำนาจบุญและบาป คนที่เกิดมา มั่งมีสีสุขสบายเราก็บอกว่ามีบุญโชคดีถูกไหมล่ะ แต่เขาจะโชคดีตลอดเหรอ เกิดบาปที่เขาทำมาแต่อดีตชาติหรือในปัจจุบันก็ตาม มันตามเข้ามารังควานล่ะ บุญมันก็หมดพลัง บาปก็เข้ามา ขัดขวาง บางคนเกิดมาลำบากยากจน แต่ บุญที่ทำไว้เกิดมาเพราะอำนาจพลังบาปแต่บุญที่เขาเคยทำไว้เนี่ย มันเข้ามาแทรกแซง มันก็ทำให้ความยากจนความอะไรเนี่ยมันลดลงไป และทำให้เขาเจริญขึ้น อันนี้ที่พุทธศาสนาสอน และอันนี้แหละที่เรา เอามาเป็นแนวคิดในการที่รู้สึกว่าช่วงนี้โชคไม่เคยดี มีเรื่องอยู่เรื่อย เขาก็ให้ไป ถวายสังฆทาน ให้ไป สวดมนต์ที่ 7-Eleven ทำไมถึงได้กล่าวอย่างนั้น ไหว้พระ7วัด9วัด10วัด ก็เพราะว่า เวลาบุญที่มาประเภทบุญหรือบาปก็ตามเอาบุญก็แล้วกัน วันนี้พูดเรื่องโชคดีบุญที่จะมาให้ผลเนี่ย พอเกิดขึ้นมาแล้ว สมมติว่า เป็นคนมาเกิดในตระกูลดี พรั่งพร้อมด้วยบุญกุศลแต่ปางบรร เกิดมาแล้ว ฐานะพ่อแม่ก็ยิ่งร่ำรวย เราเองก็ได้รับการศึกษาที่ดีคบเพื่อนดี เขาเรียกว่าบุญ ที่ทำมาหนุนนำ ส่งเสริม บุญอื่นๆมาส่งเสริมบุญให้เกิดก็ดีชนะกรรม และบุญอื่นๆที่ทำมาเยอะเลย มาอุปถัมภ์อีก บุญมาอุปถัมภ์ก็ยิ่งได้ผู้อุปถัมภ์ได้ ธุรกิจที่กำลังทำก็ได้ connection ได้ ผู้สนับสนุนได้ทุนได้อะไรต่างๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราก็ทำบาปไว้ล่ะ กำลังจะไปได้ดีเลย บาปมันมา ขัดขวาง เขาเรียกอุปปีละกะอุปปีละกะกรรมคือ สิ่งที่มันตรงกันข้ามเนี่ย มันมาขวางมันมาบีบคั้น ให้ความเจริญต้องหยุด เขาเรียกกรรมมันตามทันน่ะ บุญกำลังจะไปได้ดี จะบุญหมดหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเข้ามา ขัดขวาง ความเจริญรุ่งเรือง คนมีบุญคือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหมล่ะ ตกน้ำก็ไม่จมน้ำตายมันมีคนมาช่วย ไฟไหม้ก็รอด แต่ถ้าบาปมาตามทันน่ะ ถึงรอดก็คางเหลืองอ่ะ โดนไหม้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ เอาไหมล่ะ เราก็อยากจะรอดดีๆใช่ไหมแต่ว่าบาปที่เคยทำไว้มันก็ทำให้ เขาเรียกว่า มันมา ตัดกระแสของบุญ ในส่วนของ บาปก็คล้ายกันเราทำบาปไว้ แล้ว พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เกิดเรื่องนี้ตามด้วยเรื่องโน้น ไฟไหม้บ้านแล้วยังไม่พอนะลมพายุพัดซ้ำเข้าไปอีก นั่งรถไปไอ้คันข้างหน้ามันเบรกเราไปชนมัน ยังไม่พอไอ้คันหลังๆมันชนเราอีกเข้าไป เขาเรียก บาปอุปถัมภ์นะ มาเป็นชุดนะ เพราะฉะนั้นตัวอุปถัมภ์เนี่ยจะบุญก็ได้บาปก็ได้ ถ้าเรามีบาปมีผลลัพธ์ผลบาปอยู่ แล้วบุญมันเข้ามาตอนนั้นเขาเรียกมันลดความแรง ลดแรงของบาป เพราะฉะนั้นบุญจะกลายเป็นตัว ลดกระแส ฉะนั้นที่เราบอกว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์ ทำบุญ ลด ความทุกข์ยากเนี่ย มันก็คือ ให้บุญมาตัดกระแสอุปีฬกกรรม พูดอย่างนี้ก็หมายความว่ามันเป็นไปตามกฎธรรมชาติซึ่ง ไม่ต้องไปคิดมาก เป็นอจินไตยปวดหัว หน้าที่เราคือทำบุญให้มากเข้าไว้ แต่ทำบุญอย่างไรมันถึงจะ โชคดี อันนี้เรากำหนดได้ เมื่อกี้นี้พูดถึงธรรมชาติว่าบุญมันจะมาเสริมมาเติมหรือมาลดมาอะไรต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา บางคนก็โชคดีไปเรื่อยๆเพราะเขาทำบุญเกิดมาแต่ละรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานดีทั้งครอบครัว อันนี้ก็ บุญจัดสรร แต่ที่เราสามารถกำหนดได้เพื่อให้ชีวิตของเราโชคดียั่งยืนถ้าเราดีอยู่แล้วหรือโชคร้ายอยู่แล้วเราจะทำให้ร้ายกลายเป็นดีทำได้อย่างไร ท่านเรียกว่าสมบัติ กับวิบัติ สี่อย่าง ถ้าอยากจะโชคดีหมายความว่าทำดีแล้วได้ดี ทำบุญแล้วบุญหนุนนำเนี่ย ให้ทำบุญให้ พร้อมด้วยองค์ประกอบสี่ประการเขาเรียกสมบัติ ทำดีให้ได้ดีเนี่ยเพื่อโชคดี ให้ครบองค์ประกอบสี่ประการ และถ้าทำดีและไม่ดีเพราะว่าองค์ประกอบมันวิบัติ ขาดองค์ประกอบเหล่านี้ ในชีวิตจริงของเราลองนึกไปด้วยนะ ข้อแรก การทำดีทำงานทำการอะไรก็ตาม ต้องให้มีคติสมบัติคติเนี่ยนะ คติหมายถึง สถานที่ สิ่งแวดล้อม ท่านเคยภาษาไทยเราจะได้ยินคำว่า พูดให้มันถูกกาลเทศะไหมล่ะ พูดดีเหมือนกัน แต่มันไม่ถูกเวลา และไม่ถูกสถานที่ แล้วมัน เขาก็ว่าเราสิ ไม่ถูก พูดดีนี่แหละ แต่ทะลุกลางปล้อง ใครชอบบ้าง กาลเทศะเนี่ยเราเอามาใช้ในภาษาของเรา พูด เขาบอกพูดความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สัจจังเวอมตาวาจา วาจาจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนพูดความจริงอาจตายได้ ไม่อยากโกหก พูดทำดีไหมล่ะ ไม่มุสาวาทอ่ะ แต่มันไม่ถูกกาละไม่ถูกเทศะ ตายมาเยอะแล้วเขาว่า เห็นไหม พระพุทธเจ้าให้พูดความจริง มุสาวาทห้ามพูดปด เราจะทำดีเราจะพูดจริงนี่แหละ หมายความว่าอย่างไร ใน คุณหมอก็ถามอาตมาเลย ไปบรรยายให้หมอฟังให้พวกวิทยาลัยสาธารณสุขฟังเขาก็จะถาม จะบอกความจริงกับคนไข้ดีไหม ว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อีตอนเดินเข้า โรงพยาบาลเดินเอง พอหมอบอกความจริงไปไง เดินไม่ได้นะ ประคองออกมา มี เรื่องจริงที่เกิดขึ้น หมอไปบอกความจริงกับ คนไข้ ซึ่งเป็นพระ ว่าท่านเป็นมะเร็งอยู่ได้6 เดือน ประคองกลับวัด เดือนเดียวมรณภาพ ลูกศิษย์ก็ไปต่อว่าหมอสิ ไปบอกท่านทำไม ใครจะไปรู้หมอบอกนึกว่าพระปลงได้ อาตมาไปเทศงานศพท่านรูปเนี้ย ลูกศิษย์ก็มาฟ้องอาตมาว่าเนี่ยหมอพูดได้ยังไง ฉะนั้น เรื่องใด จริง แท้ มีประโยชน์ คนฟังชอบ ไม่ใช่ว่าจะให้พูดนะพระพุทธเจ้าบอกว่าทั้งที่เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้มีประโยชน์คนฟังชอบเนี่ยให้กาลัญญุตาเลือกเวลาที่จะพูด กาลัญญู จริงไม่ใช่เราโกหกแต่ว่าบางทีเราเงียบได้เรานิ่งได้ คนไข้เราจะบอกหรือไม่บอกหรือเราเฉยๆก็ได้เนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อไรควรจะพูด ทำดีให้ได้ดีพูดความจริงให้ได้ดีเนี่ยมันต้องเลือกเวลา เขาเรียกกาละถูกไหมล่ะ และเลือกเทศะ สถานที่ที่จะทำที่จะปฏิบัติ ท่านเรียกว่า คติสมบัติเนี่ย ปฏิรูปเทสวาสะ เป็นมงคลข้อหนึ่ง
พรุ่งนี้เช้าเราจะมารับความโชคดีจากพระเดชพระคุณท่านกันต่อ อดใจรอสักนิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำธรรมะจากหนังสือไม่ว่าจะดีหรือร้ายสุดท้ายก็ต้องผ่านไปโดยพระครูประหลัดบัณฑิตอินทเมธีมาฝากให้พินิจกันสักนิดดังนี้ค่ะ สุขคือโอกาส ทุกข์คือแบบฝึกหัด ขอบคุณความทุกข์ที่ทิ้งบทเรียนเล่มใหญ่ให้ชีวิตเราได้ค้นหาคำตอบในทุกๆวัน เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่หมดกำลังใจได้ ร้องไห้ได้ ท้อแท้เป็น แต่ชีวิตมันจะจมอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ ก็แค่เช็ดน้ำตา ลุกขึ้น แล้วเดินต่อ ความสุขหรือความทุกข์ ก็แค่เรื่องธรรมดาของชีวิต แค่ไม่ทุกข์ ก็สุขแล้ว ความสุขหรือความทุกข์ก็เป็นสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ตอนไหนที่มีความสุขมาก แสดงว่าตอนนั้นมีความทุกข์น้อย ตอนไหนที่มีความสุขน้อย แสดงว่าตอนนั้นทุกข์มาก ไปไม่ถึงความฝัน ยังดีกว่าไม่ได้เดินตามความฝัน บางครั้งความทุกข์หรือวิกฤตของชีวิตที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เราได้หยุดคิดเพื่อทบทวนตัวเอง หากคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกับทางรายการ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยส่งมายังรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนจะรอทุกท่านอยู่ค่ะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาของการอำลาแล้วค่ะ เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ